โอเคครับ
ครับ
Record ครับ
บ่อยครั้งที่ฉันมองเห็นเธอมีอาการ บ่อยครั้งที่เหมือนสายตาเธอนั้นว่าลอยมันคอยใคร แม้ความจริงเรื่องเธอกับเขาจบกันไปแล้วต้องเท่าไร แต่เมื่อว่าใจของเธอยังคงคิดถึงแต่เขานั้นเรื่อยมา
ฉันก็กลัวตัวเองจะท้อ คนที่รอจะเป็นอย่างไรถ้าใจเธอยังไม่พร้อม หากว่ายังไม่หวังฉันจะยอม ขอแค่เธอบอกอะไรหน่อยได้ไหม
เธอลืมเขาได้จริงใช่ไหม ทำใจได้จริงหรือเปล่า เธอยังนึกถึงวันเก่าใช่ไหมเธอ แล้วฉันควรต้องรอไหม รอเธอแล้วคงหรือเปล่า กลัวว่าฉันต้องปวดร้าวหากการรอไม่ทำให้เธอลืมได้จริงๆ
บ่อยครั้งที่ฉันมองเห็น เธอมีอาการ บ่อยครั้งที่เหมือนสายตาเธอนั้นไม่มีฉันในใจ แม้ความจริงฉันเองก็รู้ว่าเธอไม่เคยลบเขาไป แต่ฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรบอกฉันได้ไหมเธอ
ฉันก็กลัวตัวเองจะท้อ คนที่รอจะเป็นอย่างไรถ้าใจเธอยังไม่พร้อม หากว่ายังมีหวังฉันจะยอม ขอให้เธอบอกอะไรหน่อยได้ไหม
เธอลืมเขาได้จริงใช่ไหม ทำใจได้จริงหรือเปล่า เธอยังนึกถึงวันเก่าใช่ไหมเธอ แล้วฉันควรต้องรอไหม รอเธอแล้วคงหรือเปล่า กลัวว่าฉันต้องปวดร้าวหากการรักไม่ทำให้เธอลืมได้จริงๆ
เธอลืมเขาได้จริงใช่ไหมทำใจได้จริงหรือเปล่า
เธอยังนึกถึงวันเก่าใช่ไหม
ใช่ไหมเธอ
เธอ แล้วฉันควรต้องรอไหม รอเธอแล้วคุ้มหรือเปล่า กลัวว่าฉันต้องปวดร้าวหากการรักไม่ทำให้เธอลืมได้จริงๆ
โอ้
ช่วย
ส้มมาเยี่ยมแล
สวัสดีค่ะ
้วนะคะ
สวัสดีพี่ดาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็
ตื่นเต้นนะเนี่ย
<laughs>
ไม่เคยเจอพี่ดาในในบทบาทแบบนี้
ในเวอร์ชันนี้เหรอ
ในเวอร์ชันนี้แบบพี่ดาดูทางการ
ทางการแค่นี้แหละ
เหรอเท่านี้แหละ แค่ตอนต้น
เออจริงๆ ไม่มีอะไร fix ตายตัวรายการนี้
อ่าฮะ
เพลงที่ร้องเสียงสูงมาก
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้เราเมาส์กันไปแล้วหลังไมค์นะคะ
<laughs> เออ
กับเพลงที่มีชื่อว่าลืมได้จริงใช่ไหม
อือฮะ
อันนี้ที่พูดถึงเสียงสูงเนี่ยคือเวอร์ชัน original
ใช่
ลืมเขาได้จริงใช่ไหม รอเธอแล้ว
ตามที่ทุกคนได้ยินนะคะ ปีนเสาไฟฟ้าหลอกนะคะ คือสูงมากจริงทรมานเหมือนกันค่ะ ถามว่าร้องได้ไหมร้องได้แต่ว่า
แล้ว เออลองได้
ต้องเตรียมร่างกายมาประมาณหนึ่งเหมือนกัน จริง ๆแล้วการที่ผู้หญิงผู้ชายร้องเพลงด้วยกันอ่ะมันไม่ง่ายนะคะเพลงทุกเพลงใช่เพลงทุกเพลงในท้องตลาดถ้าเป็นผู้หญิงและผู้ชายร้องด้วยกัน
เออ ความหาตรงกลาง
มันจะต้องมีฝั่งหนึ่งที่เสียสละไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง
ก็คือเป็นฝั่งส้ม
ถ้าเพลงนี้เป็นฝั่งส้ม
<laughs>
ถ้าเพลงนี้เป็นฝั่งส้มแต่ว่าเออเราร้องถึงแหละเราร้องได้ก็ก็ใช้วิธีการแบบว่าเราก็ร้องลมลมหลบหลบหลบของเราไปให้มันเป็นแบบบรรยากาศแบบไปด้วยกันได้
ใช่ หลบ ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ทำให้เธอลืมได้จริง
ซึ่งพี่ก็บอกว่าส้มเอาลงนะ
ส้มก็บอกว่าเอาลงเถอะพี่เพราะว่าปกติส้มก็เอาลงเหมือนกันค่ะ
พี่จะร้องด้วยพี่เอาลงนะ
อัปเดตอัปเดต
เป็นเจ้าแม่อะไรนะ เคลียร์สิ
อ๋อหลายคนก็บอกว่าเราเป็นเจ้าแม่กล่องสุ่มก็มีอยู่มีอยู่พักหนึ่งสักสองปีสามปีที่แล้วที่จะพลัดจับผลูไปทำคอนเทนต์หนึ่งก็คือไปซื้อกล่องกล่องจากร้านมือสองค่ะเป็นกล่องญี่ปุ่นมาดูกันซิว่า
มันมายังไงอันเนี้ย เออ
สองพัน บาทเนี่ย สองพัน กว่าบาทเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างในบ้างแล้วเราก็ไม่เคยทำอันนี้มาก่อนแล้วกลายเป็นว่าคลิปเนี้ยพอปล่อยมาอีกวันหนึ่งคือแบบติด trending อันดับหนึ่งอันดับสองอะไรเงี้ยแล้วเราคือแบบ
เฮ้ย
ไม่เคยมาก่อนนี่คือแบบครั้งแรกแล้วหลังจาก
เธอมีดวงด้านกล่องสุ่มนะ
งงมากค่ะหลังจากนั้นมาก็เลยเปิดกล่องดะเลย
เธอทำขึ้นมาก จริงๆก็เป็นคนนี่แหละ ขี้สร้างแหละ ขี้สร้าง
ใช่
เจ้าแม่คอนเทนต์ค่ะ
หรือแม้กระทั่งชื่อบริษัทของส้มอะ
ต้องคิดเยอะ ชื่อว่า
ส้มหล่น แล้วหลายคนก็แบบว่าทำไมถึงชื่อส้มหล่นมันดูไม่ดีเลย แต่จริงๆอะมันก็มีเรื่องราวอีกว่า
อืม
ตอนแรกเนี่ยส้มจะทำ thesis
อืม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 
จบ แล้วส้มก็เลือกที่จะทำรายการท่องเที่ยว แต่ณตอนนั้นนะไม่มีเงินเลย
อืมอืมใช้งบเยอะอยู่นะ
ไม่มีเงินเลยใช้งบเยอะทำไงดีวะ ดูนั่นดูนี่เจอมาเก๊า โทรหาการท่องเที่ยวมาเก๊าว่าแบบแนะนำตัวนั่นนี่โน่น แล้วก็ proposal ไปเสนออะไรเงี้ย ไปไปมาๆเขาบอกว่าอุ๊ยเขามีโปรเจกต์พอดีเลย ที่แบบมีเงินก้อนหนึ่งพอดี ถ้างั้นจากที่ทำหนึ่งตอนอะ
อืม
ทำเป็นห้าตอนได้ไหม
ได้ค่าจ้างด้วยเหรอ
แล้วให้เงินอยู่ดีๆก็ให้ค่าจ้าง แต่คราวนี้พอจะรับมันก็เหมือนแบบสักอย่าง
อ่ะต้องมีบริษัทภาษีนี่ดูดูไว้เลยนะคะ
ใช่ใช่มันจะได้เป็นการออกอย่างถูกต้อง
เนี่ย
นั่นเป็นที่มาว่าทำไมถึงชื่อว่าส้มหล่น
จัดตั้งบริษัทขึ้นมา
เพราะว่ามันส้มหล่น เพราะไม่ได้จะเอาเงิน แล้วอยู่ดีเขาก็ให้เงินมาก้อนนึง
อืม
ก็เลยแบบ ก็เลยได้ชื่อบริษัท
ก็เลยใช้ชื่อบริษัทนั้นตั้งแต่
ตั้งแต่นู้นเลยใช่ค่ะ
วันนั้น
ส้มหล่นโปรดักชั่นค่ะ
ตอนนั้นเป็นนักร้องยัง
เป็นแล้วเป็นแล้วหนูเป็นมาตั้งแต่ก่อนเข้ามหาลัยแล้วค่ะ แต่ไม่ดังคนเลยไม่รู้ว่าเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ตอนนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่เป็นโมเดลนะของแบบ teenage ที่แบบว่าชอบเพลงแนวนี
Teenage ชอ้บที่พี่บอกว่าหนูยังเป็น teenage อยู่แม้หนูจะสามสิบแล้วก็ตาม
<laughs> ที่ที่แบบร้องเสียงนี้ประมาณนี้แนวดนตรีประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะรอเชียร์ Music Festival ใดๆ ก็เดี๋ยวจะมีเริ่มปลายปีเนาะเออเออ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากสำหรับปลายปีเหมือนกัน เพราะว่า festival เยอะมากอยากเจอทุกคนมากๆ
เออเออ เนาะ
มันคงจะมีความสุขน่าดู